สวัสดีครับเรื่องเด็ดเจ็ดยับกับช่องของ Hattrick Hero ในวันนี้ครับต้องบอกก่อนว่าวันนี้เนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับยูโรนะครับเขาไม่ได้มาเตะยูโรคราวนี้แต่ไม่พูดถึงคงไม่ได้นะครับผมเป็นเรื่องราวของปิดตำนาน สิบหก ปี ราชสีห์แห่งทัพราชันเซร์คิโอ รามอส นับตั้งแต่ที่รามอสนะครับย้ายมาจากเซบียามาสู่ถิ่นซานติอาโกเบร์นาเบลของเรอัลมาดริดเมื่อ สามสิบเอ็ด สิงหาคมในปี สองพันห้า ด้วยค่าตัว ยี่สิบเจ็ด ล้านยูโร รามอสคนนี้เนี่ยร่วมประสบความสำเร็จกับทีมมากมายนะครับสามารถคว้าแชมป์ได้ทุกรายการที่เขาลงเล่นไม่ว่าจะเป็นแชมป์ในประเทศระดับถ้วยแชมป์ใหญ่ในยุโรปหรือแม้กระทั่งผลงานในทีมชาติเนี่ยรามอสคนนี้กวาดแชมป์มาแล้วนับไม่ถ้วนนี่คือสุดยอดตำนานแห่งวงการฟุตบอลอย่างแท้จริงครับสามารถคว้าแชมป์ลาลิก้าสเปนได้ห้าสมัยนะครับโกปาเดเลสองสมัยซูเปอร์โคปาเดเอสปัญญาเนี่ยสามารถคว้าแชมป์ได้ถึงสี่สมัยนะครับแล้วก็คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้สี่สมัยยูฟ่าซูเปอร์คัพสามสมัยฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพสี่สมัยนะครับและผลงานในนามทีมชาติเนี่ยสามารถคว้าถ้วยฟุตบอลโลกมาได้ในปี สองพันสิบ แล้วก็สามารถคว้าแชมป์ถ้วยยูโรมาครองได้สองสมัยครับ สองพันแปด และก็ สองพันสิบสอง นะครับต้องบอกว่าในช่วงขวบปีในตอนนั้นครับฟุตบอลโลกและก็ยูโรนั้นรามอสนั้นฟอร์มพีคมากๆจริงๆนะครับแล้วก็รางวัลส่วนตัวของรามอสเนี่ยโอ้โหก็ได้มาเยอะแยะมากมายครับรามอสคนนี้นะครับติดทีมฟิฟโปรของโลกเนี่ยถึง สิบเอ็ด ครั้งเลยด้วยกันนะครับแล้วก็ติด ยูฟ่า Team of the Year เขาคนนี้เนี่ยโหติดมาถึง เก้า ครั้งแล้วก็สามารถติด FIFA World Cup Dream Team ในปี สองพันสิบ นะครับและเขาคนนี้เนี่ยได้รับรางวัล La Liga Best Defender มาแล้ว ห้า สมัยนะครับนี่คือแนวรับที่ดีที่สุดของลาลิก้าเป็นคนหนึ่งเลยทีเดียวนะครับแล้วก็รามอสคนนี้ครับเล่นกับมาดริดเนี่ยหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เกมนะครับยิงไป หนึ่งร้อยหนึ่ง ประตูกับอีก สี่สิบเก้า แอสซิสต์ฟังไม่ผิดนะครับนี่คือสถิติในการยิงแล้วก็การจ่ายของรามอสและย้ำว่ารามอสคือกองหลังด้วยนะครับต้องบอกว่ายอดเยี่ยมมากๆครับ และแน่นอนครับว่าอีกหนึ่งสถิตินะฮะที่หลายคนคงคิดว่าเอ๊ะ แล้วเรื่องของใบเหลืองใบแดงล่ะรามอสเป็นยังไงกันบ้างครับตลอดอาชีพการค้าแข้งนะครับรามอสเนี่ยได้รับไปประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ ใบเหลืองกับอีก ยี่สิบหก ใบแดงนะครับไม่ว่าจะเป็นในนามสโมสรแล้วก็ทีมชาตินะครับส่วนฤดูกาลนี้เนี่ยไม่ค่อยได้รับโอกาสการลงสนามเพราะว่าได้รับอาการบาดเจ็บนั่นเองครับและตอนนี้เนี่ยก็ยังเจ็บหัวเข่าอยู่ด้วยครับเรียกได้ว่าเจ็บหัวเข่าอย่างรุนแรงในช่วงของบั้นปลายอาชีพจริงๆนะครับฤดูกาลนี้เนี่ยโดนไปสามใบเหลืองลงไปเพียงแค่ยี่สิบเอ็ดเกมทำไปสี่ประตูแล้วก็หนึ่งแอสซิสต์เท่านั้นนะครับแต่ต้องบอกว่าถ้าไม่เจ็บเนี่ยรามอสน่าจะมีส่วนร่วมกับทีมแล้วก็การทำประตูเยอะกว่านี้แน่นอนนะครับซึ่งน่าเสียดายอีกอย่างหนึ่งนะฮะคือรามอสเนี่ยไม่ได้มาเตะยูโรในรอบนี้ไม่มีชื่อติดทีมชาติสเปนมาลุยศึกยูโร สอง พันยี่สิบ นะครับและถ้าพูดถึงชื่อของรามอสครับแน่ๆแหละฮะสิ่งที่คุณคิดถึงเนี่ยคือเรื่องของการเข้าปะทะแบบสุดดุดันแล้วก็การเข้าถึงลูกถึงคนและในสมัยที่คู่กับเปเป้ปอประมุกเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหคู่นี้โคตรสุดนะครับบอลไปได้คนไปไม่ได้เลยทีเดียวนะครับแต่แล้วครับกาลเวลาเนี่ยมันก็ทำให้ราชสีห์คนนี้ต้องอำลาทีมไปจนได้นะครับเพราะสัญญาฉบับปัจจุบันของรามอสนั้นกำลังจะหมดลงนะครับในสิ้นเดือนนี้ สามสิบ มิถุนายนในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้ทางมาดริดพยายามอยากจะเก็บรามอสไว้ยังไงก็แล้วแต่ครับมีการต่อรองมากันต่างๆนานาแต่สุดท้ายเนี่ยก็หาจุดลงตัวกันไม่ได้ในเรื่องของสัญญาฉบับใหม่ล่าสุดนะครับทางรามอสแล้วก็มาดริดเนี่ยตกลงกันได้ด้วยดีนะครับแล้วก็มีการอำลาทีมกันไปเป็นที่เรียบร้อยรามอสนั้นประกาศอำลาทั้งน้ำตาเลยทีเดียวนะครับผมแล้ววันนี้เนี่ยผมจะพามาดูเรื่องราวของเซร์คิโอ รามอสกันสักนิดและกันนะครับชื่อเต็มคือเซร์คิโอ รามอส กาเซียนะครับเกิดเมื่อ สามสิบ มีนาคมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหกปัจจุบันอายุ สามสิบห้า ปีนะครับผมแล้วก็เกิดที่เมืองคามาสในประเทศสเปนครับย้อนไปในวัยเด็กนะครับรามอสคนนี้นะครับฝันอยากจะเป็นนักสู้วัวกระทิงแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยได้ห้ามเอาไว้นะครับบอกโอ้โหกีฬานี้เนี่ยมันอันตรายมากๆเพราะว่าในเมืองคามาสที่รามอสเกิดเนี่ยเป็นเมืองที่โอ้โหในเรื่องของวัวกระทิงนั้นดังมากๆเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าพอคุณพ่อคุณแม่ห้ามเอาไว้เนี่ยรามอสก็เลยไปเอาดีในเรื่องของการเตะฟุตบอลนะครับแล้วรามอสเนี่ยในวัยหกขวบก็ไปเข้าทีมอะคาเดมี่แถวบ้านอย่างคามาส เอฟ ซี นะครับและทำผลงานได้อย่างโดดเด่นอยู่กับคามาสเนี่ยไปสี่ปีครับแล้วก็ถูกเซบีย่าทีมดังในสเปนเนี่ยดึงตัวไปร่วมทัพด้วยวัยสิบขวบเท่านั้นและรามอสเนี่ยก็ฝึกปรือฝีเท้าอยู่กับทีมได้เจ็ดปีครับแล้วก็ได้รับโอกาสการลงเล่นทีมสำรองของเซบีย่านะฮะแล้วก็เล่นให้กับเซบีย่าแอตเลติโกไป ยี่สิบหก เกมในตอนนั้นครับทำไปสองประตูครับจากนั้นเนี่ยก็ถูกโชควินคาปารอสนะครับผู้จัดการทีมชุดใหญ่ของเซบีย่าเนี่ยดันขึ้นสู่ทีมครับทำให้รามอสคนนี้เนี่ยเล่นกับเหล่าแข้งดังๆฝีเท้าดีๆมากมายก็ไม่ว่าจะเป็นคาบี้นาวาโรอาเดรียโน ดานิเอล อาเวส เคซุสนาบาส เรนาโตหรือว่าจะเป็นลูชูโรบาติสตานะครับแล้วรามอสเนี่ยก็ทำผลงานได้ดีถึงแม้ว่าอายุยังน้อยครับยังไม่ถึง ยี่สิบ ปีด้วยซ้ำแต่เขาทำผลงานได้อย่างดีและก็โชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจครับลงไปถึง สามสิบเก้า เกมในทุกรายการให้กับเซบีย่าในฤดูกาลนั้นและจากฟอร์มที่ยอดเยี่ยมกับเซบีย่าครับทำให้วานเดอไรลุกซัมเบอร์โกครับกุนซือชาวบราซิลของเรอัลมาดริดนั้นตัดสินใจดึงเขาเข้าสู่ทีมด้วยค่าตัว ยี่สิบเจ็ด ล้านยูโรและก็มอบเบอร์สี่ให้กับเซร์คิโอ รามอสนะครับและก็มีการเปิดตัวกับ ฟลอเรนติโน เปเรสครับประธานสโมสรของมาดริดอย่างชื่นมื่นเลยทีเดียวนะครับ โดยนั้นของรามอสนะครับเข้ามาในปีแรกเนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญเลยครับของเรอัลมาดริดนะครับได้ยืนแผนหลังกับมิเชล ซาลกาโด อีวาน เอลเกรา โรเบโต คาร์ลอส ซิซินโยและทางด้านของรามอสเนี่ยได้เล่นร่วมกับหลายคนที่เป็นโหซูเปอร์สตาร์ที่ดังคับโลกไม่ว่าจะเป็นอีเคคาซียัสโรเบโต คาร์ลอส เดวิดเบคแฮม กูตี ซินดิน ซีดาน โรนัลโด อาร์ไน โรบินโย ราอู กอนซาเลส แล้วก็อีกหลากหลายคนที่ซานติอาโกเบอร์นาเบลครับนี่ถือว่าเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆสำหรับเซร์คิโอ รามอสนะครับปีแรกเนี่ยรามอสครับลงไปให้กับมาดริดทุกรายการเนี่ยสามสิบสามเกมทำไปสี่ประตูนะครับแต่ว่าช่วงแรกเนี่ยที่รามอสมาอยู่กับมาดริดนั้นต้องเจอกับช่วงเวลาที่ลำบากไปพอสมควรนะครับเล่นมาหลากหลายตำแหน่งมีการเปลี่ยนตำแหน่งบ่อยนะครับเป็นเซนเตอร์บ้างเป็นฟูลแบ็กบ้างบางเกมเนี่ยต้องขยับขึ้นไปเป็นมิดฟิลด์ตัวรับสาเหตุเนี่ยก็เพราะว่ารามอสนั้นยังหาตำแหน่งที่ดีที่สุดในเรอัลมาดริดไม่ได้นั่นเองนะครับผมแถมเขาคนนี้ถูกใบแดงอยู่บ่อยครั้งและก็เล่นพลาดแบบไม่น่าพลาดอยู่ก็บ่อยเหมือนกันจนเริ่มมีแฟนบอลออกมาพูดว่าโอ้โหยี่สิบเจ็ดล้านยูโรเนี่ยแพงเกินไปหรือเปล่าแหมเป็นใครใครก็เซ็งนะครับอายุยังน้อยแต่ก็พยายามพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆนะครับและการย้ายมาสู่มาดริดในตอนนั้นครับรามอสเนี่ยค่อนข้างกดดันนะครับเพราะอายุเนี่ยยังไม่ถึงเลขสองซะด้วยซ้ำนะครับผมโดยทางด้านของรามอสเนี่ยได้อยู่ในยุคกาลาติกอสของมาดริดมาแล้วหลายภาคมากมายเลยครับร่วมเล่นกับเหล่าแข้งดังมาที่เคยคว้าบัลลงดอร์มาแล้วก็เยอะแยะทำให้รามอสนั้นได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์และก็มีวิญญาณความกระหายของผู้ชนะมาอยู่ในตัวและรามอสนั้นมีภาวะความเป็นผู้นำที่เต็มเปี่ยมเขาเต็มที่ทุกวินาทีในสนามเลยนะครับและก็มอบจิตวิญญาณให้กับมาดริดและเขาก็เริ่มเป็นรองกัปตันทีมของมาดริดตั้งแต่อายุ ยี่สิบสี่ ปีเท่านั้นนะครับครั้งหนึ่งเนี่ยรามอสนะครับเคยไปต่อว่ามาเซโลเรื่องความไม่ทุ่มเทในการซ้อมซึ่งพูดตรงๆเลยนะครับเขาเนี่ยไม่ทำให้สปิริตของทีมเสียครับและมาเซโลเนี่ยก็ฟังแล้วก็เข้าใจซึ่งทุกวันนี้เนี่ยทั้งคู่ก็ยังนับถือกันเป็นพี่น้องกันเลยทีเดียวนะครับขณะที่มีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับที่เบนเซม่าและก็อีสโก้เนี่ยไม่เคยรับโอกาสการลงสนามรามอสเนี่ยก็เป็นคนที่แบบว่าคอยเข้าไปกระตุ้นบอกให้ทั้งสองคนเนี่ยลดน้ำหนักนะฮะแล้วก็มาจริงจังกับการซ้อมเพื่อที่จะรับโอกาสการลงสนามและท้ายที่สุดเนี่ยเบนเซม่าและก็อีสโก้กลับมาเป็นตัวหลักของมาดริดอีกครั้งนะครับและก็มีส่วนสำคัญในชุดที่คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกสามสมัยติดๆตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบแปด นั่นแหละครับนอกจากนี้ครับรามอสเนี่ยเป็นผู้นำนอกสนามด้วยนะครับคือทางด้านของรามอสคนนี้นะครับเป็นอะไรที่หลายๆคนเนี่ยก็มองว่าโอ้โหนอกจากภายในสนามแล้วนะครับที่เขาดูเป็นผู้นำแล้วเนี่ยนอกสนามเขาก็เป็นนะครับซึ่งคาบาคาวบอกว่าถึงแม้ว่าโรนัลโดเนี่ยจะย้ายออกจากทีมไปแล้วแต่ทีมของเราเนี่ยมีกัปตันอย่างรามอสอยู่และรามอสคนนี้สามารถปลุกระดมหัวจิตหัวใจของแข้งในทีมได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับผมโดยเรื่องของรามอสนะครับเขาได้โชว์ความเป็นผู้นำทุกสิ่งทุกอย่างครับแล้วก็เป็น ผู้นำมาทุกยุคทุกสมัยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงของรองกัปตันทีมหรือว่าจะเป็นช่วงที่ได้รับปลอกแขนมาจากอีเคคาซิยาสนั่นแหละครับรวมถึงถ้ามีเขาคนนี้อยู่ในสนามเนี่ยเขาพร้อมจะทำทุกอย่างนะครับที่จะให้ทีมเนี่ยคว้าชัยชนะอย่างเกมรอบชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับจำได้ไหมครับในปี สองพันสิบสี่ ที่เจอกับแอตเลติโกมาดริด รามอสคนนี้มาทำตีเสมอได้ครับนาทีที่ เก้าสิบบวกสาม จะแพ้อยู่แล้วนะครับแต่ว่ารามอสเนี่ยยังไม่ยอมแพ้แล้วก็ขึ้นมาทำประตูได้นะครับทำให้ทีมเนี่ยกลับมาชนะแอตมาดริดได้ถึง สี่ต่อหนึ่ง ในช่วงต่อเวลาพิเศษและก็คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไปได้ในปีนั้นและอย่างเกมดาร์บี้แมตช์นะครับในเมื่อปีที่แล้วครับในเกมซูเปอร์โคปาเอเอสปัญญาครับในปี สองพันยี่สิบ รามอสคนนี้ครับตะโกนสั่งให้เฟเดริโก บาเบเด้ครับซึ่งเป็นสุดท้ายของมาดริดเนี่ยวิ่งไล่อัลวาโร โมราตาและก็เสียบสกัดตัดฟาวล์ในทันทีนะครับในนาทีที่หนึ่งร้อยสิบสี่ซึ่งสิ่งนี้นะครับก็ทำให้เห็นแล้วว่ารามอสนั้นเป็นทุกอย่างในทีมจริงๆครับสามารถสั่งนักเตะกันได้ทำให้นักเตะนั้นเชื่อฟังเขาเพราะว่าเขาคือกัปตันทีมนะครับเขาคือผู้นำแห่งมาดริดอย่างแท้จริงและตอนนี้มันก็ถึงเวลาแล้วนะครับที่รามอสต้องอำลาบ้านหลังนี้ไปโดยหลังจากวันที่ สามสิบ มิถุนายนในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับเขาเนี่ยจะกลายเป็นนักเตะไร้สังกัดที่ย้ายไปทีมไหนก็ได้บนโลกใบนี้และถึงแม้ว่ารามอสจะไม่อยู่กับมาดริดแล้วนะครับแต่ชื่อของเขายังคงจะถูกจดจำในฐานะสุดยอดตำนานของเรอัลมาดริดตลอดกาลอย่างแน่นอนนะครับซึ่งรามอสเนี่ยเขาก็บอกว่าวันหนึ่งเขาจะกลับมาที่เรอัลมาดริดนั่นเองนะครับจากนี้ก็ต้องมารอดูนะครับว่ารามอสเนี่ยจะย้ายไปทีมไหนครับปารีสแซงต์แชร์กแมงแมนซิตี้ยูเวนตุสหรือว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับคิดว่ารามอสจะย้ายไปทีมไหนก็ลองคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวของปิดตำนาน สิบหก ปีราชสีห์แห่งทัพราชันเซร์คิโอ รามอสเรื่องเด็ดจดยับกับชนะ Hattrick Hero นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ